รู้สึกว่าทุกคนมันเล่นจริงจังกันมากเลย
Still alive,
โอเค
so that's progress.
เราจะไปที่โรงตีเหล็ก Adamantine เลยไหม
นี่อยู่ตรงนี้แล้ว
Have to keep going.
ขึ้นยัง
อยู่ตรงเหล็กแล้ว ไหนดูซิง้าวของเมอร์เลกอน
เสียงเบาแฮะ หรือว่าไม่ได้คุยที่ไมค์
ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล
ฮัลโหล
ได้ยินไหม
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเฮียอะไรล่ะ
<laughs> อ่ะง้าวของมึงที่มึงอยากได้
ทำไมมีสองอันล่ะ <laughs> มึงทำไมมีง้าวสองอันน่ะ
ก็กูไปเก็บจากที่อื่นมา เฮ้มันไม่ได้อยู่นี่อย่างที่เจ้าคิดหรอกนะ โอเค
ไงบ้างนะ
ฮะ
ต้องทำไงบ้างนะ
แป๊บนึงเดี๋ยวกูไป อันดับแรกก็คือตอนนี้เราลอยอยู่บนน่านฟ้าอยู่ อยู่ข้างบน เพราะงั้นน่ะ เวลาที่เราจะจัดการน่ะ เราต้องโยกคัน โยกตัวนี้
Better not be cursed.
อ๋อไม่ใช่ โยกคันโยกตรงนี้
Won't budge. Hmm.
เออ
ต้องใส่แม่พิมพ์ก่อน ป่ะ
Next time's the charm.
ใช่ใส่พิมพ์ก่อน จะใส่จะหลอมอะไร
เอาชุดเกราะก่อนก็ได้
อ่ะ ใส่เข้าไป จากนั้นตรงนี้ ต้องใส่ Adamantite
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกระบองเกาะกลางเกาะหนัก
A perfect fit.
อ่ะใส่ปุ๊บ
I just need the raw material.
อ่าฮะแล้วก็ตรงนี้ใส่อดามันไท
แล้วก็ที่เข้าหลอม ถูกใช้งานอยู่
อ่ะโอเค
ถูกใช้งานอยู่
โอเค โอเค ใส่ใส่ใส่ไปใส่ไปใส่ไป
แล้วก็เอาเอ่อแยกรายการแยกเอา Adamantine ใส่เข้าไปแล้ว
จากนั้นนายมึงต้องทำหน้าที่เป็นตัวล่อให้หุ่นนั่นมาอยู่ตรงกลาง ตลอดเวลา
That did the trick all right. And down it goes.
ตัวก็แค่เนี้ยไปเอาแรงมาจากไหนมาบิดที่นี่วะ
อ้าวก็ฉันเก่งยังไงล่ะ
ลองเดินไปเหยียบดิ
บ้าเหรอ
ไม่ร้อนหรอก
Oh my God, what is that?
ตัวอะไรมาน่ะ
Oh my God.
กันดั้ม
What is that?
ไม่นะ
จงยอมจำนนซะมนุษย์
ไม่ อ๋อไม่นะไม่นะไม่นะ เป็นรอบมันอยู่ตรงกลางโจมตีมัน
พลาด ปิ้ว เอ๊ะเดี๋ยวถ้ากูยืนอยู่ตรงนี้มันก็จะหล่นมาทับหัวกูปะวะ
ไม่หล่น
ไม่หล่นเหี้ยอะไรกูไม่เชื่อ
คิดไปเองมึงอะ
กูปาถังระเบิดของ Shadow Heart ไปได้ไหม
Oh my
<laughs>
ก็ได้อยู่นะลองดูสิ
God.
ไอ้เหี้ยแม่งทำความเสียหายร้อยยี่สิบเองอะ
เดี๋ยวแม่งตายห่ากันทุกคนเลยนะเกิดมึงทำงั้นอะ
I won't give in.
ไม่ยังไงก็ไม่พอให้อ้วน
ไม่อะถ้าเกิดฉันโจมตีมันจะไอ้นี่ ต้องดูมันไปหาใคร เออนั่นแหละ
เออ
อดทนไว้
ทีเดียวนะเนี่ย
อดทนไว้
หล่นเหี้ยอะไรวะหล่นเหี้ยอะไรวะ
Stand in my way.
เหลือเชื่อไม่หล่นเหี้ยอะไรวะปายามาดิปายามาดิ
ฮัลโหล ไอ้
เออ
ไอ้เฮียเสียงเงียบไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะ กูพูดตั้งนานไอ้ห่าเอ้ย เมื่อกี้ใช่ไหมเสียงไม่ได้หายไปเมื่อกี้ปะ
เออก็ตั้งแต่ตอนที่มันทุบกูแล้วกูก็บ่นมึงอะไม่ทุบเหี้ยอะไรวะ
อันเนี้ยมึงก็ไปอยู่ตรงนี้ไง เอ่อ ตรงตรงไอ้น่ะบนบนคันเนี้ยมันจะได้ไปโดน แล้วก็โจมตีแล้วล่อมันมา
Never a dull moment.
ตีไม่ได้ตอนนี้
เออเหมือนกันแหละ
แล้วยากูอยู่ไหนเนี่ยไม่มียา
มีมึงกินจากตัวเอสทาเลียนได้ มึงดื่มจากตัวเอสทาเลียนได้ ยามึงกินได้ เออ
อ๋อเออแล้วก็ใช้ใช้ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
Another step forward. Hungry for the
พวกอิมสิ
ฮะ พวกอิมมันไหนอะ
เนี่ย อยู่ตรง Shadow Heart
ตาย กูเพิ่งไม่กูไม่เห็น
ตายเฮียเก่งจังวะแอตเลียน เก่งจังวะ
ปกติ เฮ้ยแต่กูมีฮิวหมูนี่หว่า
เอ่อมันไม่โดนมึงอ่ะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮิวไปเลย
เราก็ไล่แซงทูรี่ให้ตัวเอง
เดี๋ยวกูช่วยเอง กูมีแผน อ๋อไม่นะ
ต้อง
มึงลืมล่อ มึงลืมล่อหุ่นยนต์
กูลืมล่ออะไรกูล่อไม่ได้กูเพิ่งเกิด
เออกูล้มแล้ว ไอ้เหี้ยกูจะฮิวฮิวไม่ได้ไอ้ห่าเอ้ย
เดี๋ยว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 ตีเองกูตีเอง
เออเออเออตีมันตีมันตีมันซะ
เดี๋ยว ตก
เดี๋ยวกู โยนยา
พลาด ประเมินภัยคุกคามว่ะ
Well, so much for peace.
ตายห่ากันหมด
Breathe deep
no
and move.
คิวใส่สองคนนั้นไปเลย ไม่ต้องส่ง ไม่ต้องสนใจกู
ไอ้นี่แล้วกัน โอ้
I need to hold.
หล่นลงมาเลยวะ
เฮ้ย ทำไมกูล่วงออกแล้ว เฮ้ย มึงยิงธนูมาใส่นี่เลย ยิงใส่เลย
กูยิงได้ถ้ากูยิงอีกทีมันก็ล่วงมาปะ
อ่าฮะ แต่ว่านั้นน่าจะยังไม่ได้ รอไม่พอ
ไอ้เหี้ยสูง
รอไม่พอ สุดลอสแล้ว ชุบมึงก่อน ชุบมึงก่อน ชุบตัวมึงก่อน ไม่ต้องสนใจกูก็ได้ ปล่อยกูไว้ตรงนั้นแหละ เฮ้ยโจมตีแรงจังวะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เออ
Shadow Heart เธอเป็นความหวังเดียว กดเลยกดเลย Shadow Heart อะยิงยิงไอ้นี่เลย เนี่ย ตรงเนี้ยยิงเลย
ตายเลยไหมเนี่ย
เออ จัดเลยจัดเลย
ไม่ตาย
อีกรอบเดียว ทิวคิวตัวมึงก่อนให้มึงตัวมึงเป็นตัวล่อ
อุ๊ยไอ้เหี้ยกระโดดแล้ว
เอาชิบหาย
ขีดเอ้ากูโดนได้ยังไง
no เวทแซนอ๋อเนี่ยมึงทำร้ายไง มึงทำร้ายไอตัวตัวหุ่นยนต์แซเวทแซนซูรี่นะหาย
สงสัยต้องโหลด
ไม่ไม่ไม่ต้องโหลด รอบสุดท้ายแล้ว
ทุบได้เลยเหรอ
เออลองดูก็ได้ อาจไม่แน่อาจจะโดน ไม่แน่ใจว่าจะโดนไหม น่าจะไม่โดน ระยะไม่ถึง หรือว่าลองดูก็ได้ ใช้เวทแซ
ไล่แซงทูรี่
แบบนั้นมันก็จะมาโจมตีข้าเลยสิ
ตีกันเองไปซะไม่นะ
เออตายสอง โหลดไหม
โหลดสิไอ้เหี้ยกูกูสาถามว่ามันจะไม่หล่นมาทับหัวกูแล้วมันก็กดมาทับหัวกูไอ้สัตว์